หมูยออุบลครับ หมูยอสูตรพริกไทยดำ ของแท้ครับอุบลครับ เอามากินนำข้าวเพิ่นมาขายอยู่ตรงข้ามกับร้านผมเลยครับ หมูยอพริกไทยดำอุบลราชธานีครับบ่ได้กลับบ้านโดนแล้วครับ พี่น้องครับ ไทยอุบลนะครับ กินก๋วยจั๊บใส่หมูยอแซ่บก็กินมาแต่น้อยแล้วครับ หมูยอครับ เอามานึ่ง เอามาลวก เอามาทอดก็แซ่บครับ กินมาโดนแล้วครับ สูตรเพิ่นยังคือเก่าอยู่เลยครับเพื่อนๆครับบ่ได้ซิดผมนะนี่บ่ได้ซิดเสยผมก็เป็นว่าวันนี้ค้าขายผ่านฉลุยครับเพื่อนๆครับ คนละครึ่งบางคนลูกค้าก็มีปัญหานิดนึงครับ เขาไปตั้งค่ากดติดสแกนได้ครับ ปักหมุดปักตำแหน่งเกลี้ยงเลยวันนี้ครับ วันนี้ต้อนรับดีอุ่นหนาฝาคั่งลูกค้ายังเดินกันอยู่นะครับเพื่อนครับหมดเกลี้ยงเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ลูกค้ายังเดินกันเรื่อยๆอยู่นะฮะ ช่วงสุดท้ายแล้ว ก็เลยมานั่งกินหมูยอครับคนอุบลบ่พลาดครับคิดฮอดบ้านไปกินหมูยอไปนำเขานี่แหละครับ แกมไปนำครับ บอกเลยว่าแซ่บใดเว้าถึงบ้านเจ้าของแล้วครับก็เห็นน้ำท่วมอยู่ในกรุงเทพครับก็นึกถึงบ้านคือกันครับหม้องใดหม้องใดมันต่ำแม่น้ำมูลกับอยู่อุบลกับวารินครับทางวารินนี่แม่น้ำมูลเพิ่นสิเอ่อท่วมขึ้นไวครับ อยู่แถวใต้สะพานเสรีนะครับ น้ำสิมักแหย่มักท่วมไวครับ มูลสิมีมูลน้อยมูลใหญ่มูลซอยออกไปหลายๆมูลครับแถวท่าวังหินก็ท่วมถ้ามันมาคักๆในน้ำครับ มันเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่าเพิ่นอยู่ใกล้น้ำก็อยู่ต่ำนำครับนี่เว้าถึงบ้านครับ ขนาดในกรุงเทพเมื่อวานครับ ตกสองมื้อซ้อนกันครับ ตกหนักแรงตกนานแรงครับท่วมครับ ระบายบ่ทันคือกันครับ กรุงเทพท่วมกันแทบทุกพื้นที่เลยครับ <laughs> มันระบายบ่ทันครับ เออมื้อนี้บ่ตกสิไคแหน่แล้วครับ ตกแรงหลายรถก็ติดเป็นจั่งซี้ครับ ข้าวลอยกระทงแล้วมันก็ยังตกอยู่ว่าซั้นเอ้าใกล้สิลอยกระทงแล้วครับ มื้ออื่นก็มีความสุขในวันลอยกระทงนำเด้อครับผม